สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับช่องเจริญละ555นะครับผมวันนี้ เที่ยว EP 3เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์นครราชสีมา ซึ่งวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมของ อิชิตันร่วมกับสวนสัตว์นครราชสีมานะครับผมเพียงมีฝา อิชิตัน รสใดสีใดก็ได้นะครับ ขนาดใดก็ได้ ไป แลกบัตรเข้าสวนสัตว์นะครับผม กิจกรรมมีเฉพาะวันที่3มิถุนายนวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผม ไปกัน ท่านผู้ชมเราได้บัตรมาแล้วเราเข้ามาแล้วเนี่ย นี่ สวนสัตว์โคราชกับอิชิตัน คนเยอะมากกว่าจะเข้ามาถึงแม่งโคตรร้อน คนเดียว นู่นบนต้นไม้นู่นน่ะ เห็นบ่ นู่นนู่นนู่นบนต้นไม้ คนตองแตงตองแตงอยู่ เเคกูมานั่งกูมาดูลิง นั่งหมดอะไรแต่อยาก <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรมานั่งเฮ็ดเคนั่งโคตรเท่เลย แม่งชะนีร้องว้าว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  เคเที่ยวคนเดียว EP 3เอ้ยเที่ยว EP 3ไม่ใช่เที่ยวคนเดียวเที่ยวคนเดียวนะเที่ยว EP 2เที่ยวคนเดียวมันของ EP 2เว้ย กูนี่เที่ยว EP 3แล้ว เที่ยว EP 3สวนสัตว์นครราชสีมา โคราชปานอิง ก่อนอื่นนะควรหาซื้ออะไรกินก่อนนะ <laughs> อากาศมันร้อน แล้วดูกูใส่เสื้อแขนยาว มาคนเดียวด้วย เท้ารุด เราเที่ยวของเขาทั้งทีเราก็ อิชิตัน25 บาท ไหนละตัง เยอะแยะไปเบิด อ่า ไม่ให้กิน ให้กินไหมครับ
จะโยนให้มันเลย
กินได้ผมว่า
เอาหยิบเอาลูกหยิบนะคะ
ได้อยู่ที่เขาให้อยู่
ทำไมตาสีแดงวะ ผักกินผักกินผัก ยำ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  อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันหนูเอา เอ๊ะตัวนี้โดดฮะ เอ้ยน่ารักน่ารัก มันจะกัดหูเพื่อนนะเว้ย ฮาย
นี่มันนอนกินอยู่นี่อ้วนดู นี่นี่นี่ จ๋า20 บาท
บูบีบูบีบูบีเอานี่ นี่นี่ อืม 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 หมดแล้ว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 ไอ้หนูหมดแล้ว หมดแล้วครับไอ้หนู เวลามาเที่ยวอย่าหาใส่เสื้อแขนยาวแบบกูร้อน ร้อนจริงร้อนจัง โอ้ย ร้อนว่ะ เราจะไม่ให้แครอทแพะต่อ กูแม่งเล่นไม่เลิกว่ะเหี้ย หมดเพราะแพะนี่แหละ เข้าไปได้ใช่ไหมครับ วันสงกรานต์พี่หมาพี่ไม่เห็นได้ให้เองไอ้หนู กินเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โกรธใครไหมเนี่ย เย็นเย็น เราคุยกันได้หนู มันไม่กิน กินแครอทเอานี่กินแครอทไอ้หนู แครอท เงี้ย แม่งไม่คุยกับกูเลย ผักกินผัก ไม่กินผักด้วย กินแครอท เจนเย็นเจนเย็น แครอทแครอทแครอทมันไม่กินผักวะ กระต่ายแม่งกินไม่เลือกเลยนะ มึงทำไมต้องเลือกอะ อ่ะ กินเปล่า แอะ เอามันก็กินอยู่นี่หว่าเอา <laughs> ก็กินอยู่นี่หว่า กินนิ้วกูเข้าไปด้วยเออเอา ตามสบายเลย อ่ะ ตามสบาย <laughs> ตามสบายเลยหนูอ่ะ มันจะร้องทำไมนะมันโอ้ทำไมนะ แก่แล้วนั่นน่ะ แกง เฮ้ยหนู เฮ้ย เฮ้ย มึงของจริงปะเนี่ย <laughs> มึงไม่เทก <laughs> ไม่กินวะ หืม หืม คุยหน่อยคุยหน่อย แม่งไม่คุยกับกูเลย เงียบ อยู่กงกะปิปลาร้า โอ้คนเยอะมาก เช็ดเข้มาคนเดียวอีกแล้วเหรอ <laughs> กูเนี่ยมาคนเดียวอีกแล้วเหรอ อ้าว มีอะไรให้ดูเนี่ย เก้งเพียก อ้าวแม่งด่ากูเฉย อ้าว สองนิ้วคนเดียว เชี่ยเที่ยวคนเดียว <laughs> เที่ยวคนเดียวอีกแล้วเหรอ กลับกูเนี่ยกลับคนเดียว <laughs> เอ้า ไหนหรอ กล้องกูไม่เห็นมันนะ อ๋อมันอยู่ตรงนู้น เห็นป่ะกล้องเห็นป่ะ น่ะเห็นป่ะ กล้องเห็นป่ะ กล้องเห็นกูก็เห็น ถ้ากล้องไม่เห็นกูก็ไม่เห็นนะ ไปแล้วกูเดินกลับละ ปั่นจักรยานกูตัวละ <laughs> ร้อนว่ะ ยืนอยู่นิ่งไม่ค่อยได้ว่ะ ร้อนจริง การที่มาเที่ยวคนเดียวนี่ลำบากนะครับไม่มีตากล้อง เที่ยวคนเดียวลำบากว่ะแม่งไม่มีตากล้องมาให้ กูเดินคนเดียวเนี่ย ไม่มีตากล้องเลย
ลิงมันหอย
ฉันมือขาว เที่ยวคนเดียว กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวกับบอมีหมู่ อ๋อ เออ ร้อนจังเลย บอกแล้วการที่เรามาเที่ยวเนี่ยเราไม่ควรที่จะ ไม่ควรที่จะมาเที่ยวคนเดียวแบบกูมันไม่มีตากล้อง เพราะเมื่อมันไม่มีตากล้อง และใช้กล้องมือถือถ่าย มันก็จะเหนื่อยอย่างนี้นี่แหละ นะ เหนื่อยวะ <laughs> เอาข้ามเลี้ยวไปทางนู้นนะ ไปไม่ได้อะ ไม่ได้เขาห้ามเลี้ยวไป ต้องมาทางนี้เนี่ย เข้าสวนน้ำปะ เขาบอกสวนน้ำเข้าฟรีอ่ะ ตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน เอาจักรยานไปคืนก่อนเดี๋ยวเรามาเข้าสวนน้ำกันดีกว่าวะ เล่นน้ำได้ อากาศมันร้อน นะ อากาศร้อนเล่นน้ำบ้างก็ได้ เหี้ย5 รอบ เล่นจักหน่อย เล่นจักหน่อยด้วยกูนี่
ไม่เล่นหรอกน้องไม่สบาย
เอามันออกทางนี้ได้นี่ โอ้ ร้อนเนาะ ร้อนเนาะ อากาศแม่งร้อนจริง ท่องเที่ยวไปเที่ยวกับน้องมิวคนนี้เรา ว่าโสดคงบ่เข้าใจ เอาจักรยานไปคืนกันเด้อ ที่ไหนกันเนี่ยมาเดียว
รบกวนตรวจสอบบัตรนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ
ได้บัตรประชาชนมาคืนละ ได้เวลาเราไป ไหนดีวะ ไปไหนดีวะ ร้อนวะ โอ้โหแล้วกูเดินกลับ ไปสวนน้ำเหี้ยเอ้ย ร้อนว่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยขับรถกอล์ฟดีกว่าไอ้เหี้ย <laughs> แม่งร้อนจัดเลยตอนเนี้ย เอาตรงนั้นมีน้ำฟรีอะ โอ้โหร้อนว่ะ <laughs> เขาคนเดียวไปเที่ยวกับบอมีหมู่ คนมีผู้สาวบ่ฮู้ กูมาคนเดียวอีหลี เห็นปะล่ะมาคนเดียวเนี่ย ตะกล้องก็ไม่มีเป็นตะกล้องให้ตัวเองถือเอง ทำเองทุกอย่าง รู้จักช่วยตัวเอง ร้อน เออยังดีมีลงกก แล้วเที่ยวสวนน้ำนี่ ค่าชุดเท่าไหร่วะ กูสงสัยแค่ว่าค่าชุดว่ายน้ำมันเท่าไหร่ไง ปัญหาคือ กูมาคนเดียว <laughs> ตอนนี้เราใช้งบไปแล้วทั้งหมด นี่ขนาดเข้าฟรีนะครับเนี่ย แล้วผมมาคนเดียว ผมใช้งบไปไม่ต่ำกว่า 200แล้วมั้ง ยังไม่ถึง กูยังมีความภาคภูมิใจในตัวเองอยู่ แล้วไม่ไงกล้องขึ้นวะมันเสียงมันมืดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี้เรายังมีงบเหลืออยู่200กว่าบาท เงินสดนะ กูถอนมา400มี100นี่หว่า ประมาณถอน200ให้ย่า100ช่างมันเถอะเนาะร้อนว่ะ แค่นั้นแหละ จุ๊มว่ะ ครับผมเล่นน้ำเสร็จแล้ว กูจะกลับละ มีอยู่แล้วกูเหงาอยู่คนเดียว กลับดีกว่าเอา ชุดไปคืนกัน ไป อ่ะ เล่นเสร็จละ ถึงเวลาที่เราต้อง เปลวเกือบกลับบ้าน นะ คนเยอะมาก คนเยอะจริงดูดิเยอะที่หายเลย เยอะแบบเยอะเชี่ย ไม่รู้เยอะเชี่ยเลยนะ อ้าวรับเฉพาะคูปอง อดกินกาแฟเลย โอ้ย หิวเลยกูทีนี้ เห็นน่ารักไม่ได้เราเนี่ยหิวอย่างเดียวนะ เจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับน่ารักมาก น่าจะมากับพี่นะครับผม พี่ชาย กูไปดีกว่า เล่นน้ำเสร็จแล้วกลับบ้านไง มาคนเดียวเนี่ยปัญหา อยู่ที่ว่าผมมาคนเดียวไง เนี่ยรองเท้าเราอยู่ตรงเนี้ยอยู่เปล่าวะ รองเท้าอยู่เปล่าวะ เฮ้ยรองเท้าอยู่เว้ย เนี่ยรองเท้าอยู่ แม่ คนยังเยอะเลย ตรงนี้ผมยังไม่มาเล่นเลยเนี่ยผมไปเล่นแต่ตรงอื่น ตรงนี้ไม่เคยมาเล่นเลย กลับ กูเนี่ยกลับคนเดียวมาคนเดียวกลับคนเดียว กูขอคนเดียวแล้วกู เที่ยวแล้วก็บอกให้กู ทีนี้เที่ยวคนเดียว สุด เหงา นี่เดี๋ยวก็ให้ดู โอ้ นู่นน้องก็เล่นอยู่ตรงนู้น ไป กลับบ้าน คนเดียว เห็นตอนมาที่มาคนเดียว มาคนเดียวก็กลับคนเดียวเช่นเคย มีใครใจดีให้กูขึ้นรถกอล์ฟไปด้วยไหมวะเนี่ย หรือจะมีใครใจดี ก็วันหลังมีคนมาด้วยกู เล่นรถกอล์ฟดีกว่าเฮีย แม่งหนุกจัดเลย
ไปถึงแล้ว
ถ้ารุ่นกูเล่นนี่ต้องซิ่ง จะได้มา กูจะได้มาเที่ยวถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บอกเลยว่า มาคนเดียว เที่ยว EP 3มาคนเดียว จบละ จบ ไหม เดี๋ยวค่อยจบวันหลังก็ได้เนาะ <laughs> ไม่ใช่จบวันหลังดิเดี๋ยวค่อยจบคลิปก็ได้ เดินไว้ถึงนอกก่อนเนี่ยกูเนี่ย สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเที่ยว EP 3จบลงแล้วมาคนเดียวเหมือน EP 2ที่ EP 1ยังไม่ได้ลงแต่ลงไปแล้ว หลังจากลง EP 2ก็ นั่นแหละกด Subscribe ไอ้สัส
พี่โน่